นะครับโยหนึ่งคืออย่า แหย่ทั้งหมาและแมวนะครับบางทีเราเห็นเวลามันกำลัง สองตัวใช่ไหม แย่งเค้กก่อนแล้วไปถึงเราเอาไม้ไปหยอกมัน นะถ้าว่าหมามันเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรนะมันเปลี่ยนมุมมองมันจะกัดกันสองตัวทีนี้มันเปลี่ยนมุมมองมันมาหาเรา มันเอาเลย นะครับต้องอย่าไปแย่หรือภาษาคืออย่าไปหยอกมันนะอย่าไปแย่มัน สอง
เหยียบ
อย่าเหยียบทั้งหมาและแมวนะบางคนชอบเดินแล้วไปเหยียบหาง นะเวลาหมามันตกใจใครเคยหยอกแมวบ้าง เวลาแมวมันนั่งอยู่หรือหมานั่งอยู่เธอลองไปเหยียบมันจะทำท่าไง บางถ้าว่าตัวที่ว่ามันอารมณ์หงุดหงิดมันจะ กัดเลยแต่ถ้าว่าตัวที่ว่ามันอารมณ์ดีอยู่มันแค่กระโดด เด้งไปใช่ไหม นะครับต่อไปเวลาหมาหรือแมวมัน กัดกันอยู่นะครับอย่าไป เย่บางคนสงสารโอ้เห็นหมามันกัดอยู่ไม่จับสงสารหมาเลยเข้าไปถึงเป็นกรรมการออกไปออกไปออกไป ทีนี้แหละโดน ใช่ไหม นับไม่ต้องไปเป็นกรรมการยกที่หนึ่งไม่ต้อง นับปล่อยมันกัดไปหรือวิธีง่ายๆครับเราทำอะไรดีสุด หาไม้หรือว่าหาน้ำใช่ไหมนะครับแยก น้ำมันก็ไป ต่อไปนะครับ อย่าไปหยิกบางคนเห็นหมาเห็นแมวนะมันกินข้าวอยู่อย่าไปหยอกแม่มันกินอยู่ปุ๊บครับเอาตากมานี่ชักชักชักอะไรถ้าว่าหมามันโมโหหรือมันบิดภาษาใต้เขาเรียกว่าบิดมันทำยังไง เหมือนเธอไปหยอกเพื่อนนะเธอไอ้แม่กินข้าวกินข้าวมันชกเลยเหมือนกันครับต่อไปสุดท้ายนะครับ อย่าไปยุ่ง นะอย่าไปยุ่งก็คืออย่าไป มั่วหรือไปยุ่งกับหมาที่ มันเราไม่ได้เลี้ยงหรือว่านะครับเมื่อกี้เราดูแล้วว่านะว่าหมา เวลามันมีเชื้อหมาบ้าหรือว่ามันหงุดหงิดเนี่ยตามันเป็นยังไง อาการของมัน หนึ่งคือ ตามันจะมองบน ตามันจะมองบนสองน้ำลายมันจะ ย้อยแล้วแล้วก็หน้าตาก็คือเหมือนคนเลยเวลามันหงุดหงิดมันก็จะทำหน้าตาแบบว่า ภาษาใต้เขาเรียกว่ามันเหยียงเขี้ยวมัน นะครับถ้าว่าหมาที่มันดุจริงมันก็พร้อมที่จะพุ่ง กัดนะครับยิ่งเจ้าของนะบางทีมันก็ไม่สนใจแล้วถ้าว่ามันมีเชื้อคำว่าหมาบ้าอยู่นะครับนะ